สถานการณ์ต่อไปการแนะนำตัว การแนะนำตัวถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ลองมาเรียนรู้กันนะคะว่าเราจะแนะนำตัวกันอย่างไร
Gespräch E.
บทสนทนา E
Hallo, ich heiße Charlie.
Hi, ich heiße Wanna.
Es freut mich sehr, Sie kennenzulernen.
Es freut mich auch.
เราลองมาฟังกันดูอีกครั้งค่ะ
Hallo, ich heiße Charlie.
สวัสดี ผมชาลีครับ
Hi, ich heiße Wanna.
สวัสดีค่ะ ฉันวรรณาค่ะ
Es freut mich sehr, Sie kennenzulernen.
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Es freut mich auch.
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
Wortschatz.
เรียนบทสนทนากันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนนี้กันค่ะ
Hallo. Hi.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
Wie heißen Sie? Wie ist Ihr Name?
คุณหรือเธอมีชื่อว่าอะไร
Wie heißt du? Wie ist dein Name?
คุณหรือเธอมีชื่อว่าอะไร
Ich heiße. Mein Name ist. Ich bin.
ผมหรือดิฉันมีชื่อว่า
Es freut mich auch sehr, Sie kennenzulernen.
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ เช่นกันค่ะ